สวัสดีครับ วันนี้เทคนิคจากCHAISOLUTIONนะครับ จะมาสอนวิธีการ setup เครื่องบันทึกอนาล็อกนะครับ โดยการต่อผ่านจอทีวีนะครับ ใช้เป็นสาย HDMI ต่อนะครับ ตอนเราเปิดเครื่องบันทึกมานะครับ ต่อ power ต่ออะไรเรียบร้อยนะครับ หน้าต่างของเครื่องบันทึกครั้งแรกนะครับ จะมีให้เราเลือกเป็นภาษานะครับ ใครที่ถนัดเป็นภาษาอังกฤษก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ แต่นี้ผมจะตั้งเป็นภาษาไทยไว้นะครับ กดปรับปรุงครับ เสร็จแล้วรหัสผ่านนะครับ ใช้เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ห้ามใช้ตัวเลขเรียงกันนะครับ 1 2 3 4 อย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ห้ามตั้งรหัสผ่านเป็นแอดมินนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองตั้งรหัสผ่านเอาไว้ใช้ทดสอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมตั้งรหัสผ่านเป็นรูปแบบเหมือนกันหมดเลยนะครับ หัวข้อข้างล่างครับ รูปแบบการปลดล็อกนะครับ ลูกค้าจะสามารถกดเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะครับ เป็นตัวพินนะครับ ไว้ให้เราลากเส้นนะครับ อันนี้ในกรณีนี้ผมจะไม่กดเปิดนะครับ เสร็จแล้วกดเปิดใช้งานอุปกรณ์ครับ ผมจะข้ามในหน้าต่างนี้ไปเลยนะครับ กดคลิกขวาครับ แล้วกดตกลงครับ เปิดใช้การเข้าสู่ระบบอัตโนมัตินะครับ กดใช่ครับ คลิกขวาที่หน้าต่างนะครับ กดเมนูครับ สังเกตว่าจะมีฟันเฟืองการกำหนดค่านะครับ ในส่วนนี้เราจะเข้าไปที่ข้อมูลทั่วไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถตั้ง time zone เวลาได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็วันที่ความละเอียดของหน้าจอนะครับ วิธีการเปิดออนไลน์อุปกรณ์นะครับ กดเข้าไปที่เครือข่ายซ้ายนะครับ เข้าถึงแพลตฟอร์มครับ สังเกตได้ว่าตัวอุปกรณ์จะยังไม่ได้เปิดใช้งาน Hik-Connect อยู่นะครับ สามารถกดเปิดได้จากตรงนี้ครับ การยืนยันเข้ารหัส stream นะครับ สามารถแก้ให้เป็นรหัสเดียวกันกับตัวเครื่องบันทึกเลยก็ได้นะครับ แล้วทำการกดปรับปรุงครับ แค่นี้อุปกรณ์ของเราก็จะออนไลน์แล้วนะครับ สามารถนำ QR code ตัวนี้นะครับ ไปสแกนจากตัวแอป Hik-Connect ที่เราโหลดจากมือถือได้เลยครับ เสร็จแล้วมาถึงในส่วนของการ Setup Hard Disk นะครับ เข้ามาอยู่ในเมนูบันทึกนะครับ เข้าพื้นที่จัดเก็บครับ หน้าตาของสถานะฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับ ตอนที่เรายังไม่ทันได้ติดตั้งนะครับ จะขึ้นสถานะว่า uninstall นะครับ ให้เราทำการกดติ๊กนะครับ กดเตรียมใช้งาน แล้วก็กดตกลงครับ แล้วก็รอเริ่ม format นะครับ จนถึง 100% นะครับ เมื่อทำการ format hard disk เสร็จแล้วนะครับ สถานะก็จะขึ้นเป็น R/W นะครับ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการ setup เครื่อง Analog เบื้องต้นแล้วนะครับ สามารถต่ออุปกรณ์กล้องจากข้างหลังเครื่องแล้วก็ดูภาพได้เลยครับ วันเวลาก็จะมาตามปัจจุบันที่เราตั้งไว้เลยครับ